ครับช่อง GhostDog นะครับ วันนี้มาแนะนำตะกร้านะ ตะกร้าแล้วก็ ตัวกันโคลงเนาะกันโคลงเป็นรอยตรงเนี้ยนะฮะ ก็2ชิ้นฮะรวมส่งอ่ะอยู่ที่416 บาท ราคา2ชิ้นเนี่ย360นะครับซื้อใน Shopee นะแต่รวมส่งเนี่ย น่าจะหนักมั้งเขาคิดค่าส่ง70กว่าบาทนะฮะ นะครับรวมแล้วก็400กว่าบาทนะครับ416 บาทนะครับก็ ดูด้วยนะครับว่ามีน็อตไหมด้วยนะเดี๋ยวไม่มีน็อตละงานเข้านะครับแล้วก็ น็อตยึดตัว ตะแกรงเนี่ยนะฮะให้มาตัวหนึ่งเนาะ นะครับเพราะยึดตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ ตัวกั้นนะไม่ให้เป็นรอยเนาะไม่ให้ตรง ด้านนี้เป็นรอยนะครับ แล้วก็ส่วนตะกร้าเนี่ยก็จะมีตัว ขายึดนะครับ3ขา ให้มันสูงเลยออกมานะครับในส่วนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะครับ ครับเมื่อ <coughs> ไขเอาน็อตออกมาแล้วนะแล้วก็เอาน็อตตัวเนี้ย นะครับใส่แทนอย่าลืมใส่แหวนด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลงมือไขได้เลย ครับก็จะได้ประมาณลักษณะนี้นะฮะ นะครับ ก็ออกมาสวยงามนะฮะ ตะกร้าก็ไม่ใหญ่เทอะทะนะก็โอเคเลยนะครับเดี๋ยวไปทำในส่วนของ กันรอยต่อนะฮะ ครับก็ใส่ง่ายนะแต่ว่ามันจะดันนิดนึงในส่วนนี้นะครับ ไม่ให้มันเป็นรอยเนี่ย ในส่วนนี้นะ ทั้งสองฝั่ง โอเคสวยเลยนะผมว่า ลองดูไกลๆ สวยมากนะครับ ติดนะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นรอยง่ายมาก <laughs> ส่วนตะกร้าก็แล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่คนจะใช้นะครับ และในส่วนของตะกร้านะครับผมก็ซื้อที่รัดนะครับที่รัดไอตัวตะกร้ามานะครับเพราะว่า เวลาไปตลาดเนาะจ่ายตลาดหรืออะไรเนี่ยไอตัวเนี้ย ช่วยได้เยอะเลยนะครับไม่ให้ของมันหล่นนะครับใส่แล้วก็ โอเคเลยนะฮะ ก็ถือว่าจัดนะครับแนะนำ ราคาไม่แพงเลยอันนี้ก็20 บาทนะลืมบอกไป ครับลองดูครับเผื่อสนใจ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ